นี่ไปใส่เบ็ดคนนอนปะหน้าพี่ โอ้สองพี่สอง สองสอง ที่ดีอยู่ นี่ปากกาอีกนี่กะ ถืออยู่ข้างแคมพี่โอ้ตัวใหญ่นี่ อ่าทุกคน ฝนตกจัดจ้าดอยู่เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวเฮาไปการกบกันทุกคน อ่า สามนิ้วแล้วทุกคนเฮ้ยมันได้น้อยเด้อเอ้ปลาทุกคน ปลาถือมอง ฮะขอทักทายสบายดีสวัสดีทุกคน <laughs> นอนห้านอนหน้าทุกคนนอนให้นอนหน้าคือเก้าหมดนี้ โอ้ยฝนตกพายุเฮา ได้หลายมือแล้ว สองมือนี่ละ เฮาสิไปใส่เบ็ดทุกคนนี่เบ็ด นี่ ไปใส่เบ็ดทุกคน ไปใส่อยู่เนื้อผายพวก อยู่ไฮหน้านี่เฮามีใส่เพราะว่าป่ามันจะน้อยเด้ กะค้ำแล้วเดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงปลายทุกคนตอนแรงๆ นะสมตาจุดเอาควายเฮาแรงละ ก็นอนหน้าได้มั้ยนี่สมตาแล้วก็แม่เพิ่น โอ้ผู้ควายบ่อยละ เฮานอนหน้าทุกคนมันเฮานอนหน้านี่เฮากำลังจะไปใส่เบ็ดนี่นะ เบ็ดก็ประมาณเศร้าปลายนี่มีหลายแล้ว ไปก่อน อย่ามองพร้อมเฮาใส่และเสานี่ทุกคน เฮาใส่เสานี่ กะมันสิถือบ่เฮาไปเบิ่งก่อน แม้จะเหินใช้เชือกกันฝนหนึ่งเนาะ ฟืนมาดักค่อยละ ทุกคน นี่แต่ก็แนวเฮายังไปใส่บ่ได้เพราะว่าพายุเฮา ฝนยังตก ก็ต้องหากินอยู่ตาม ชนบทบ้านเฮาก่อนส่งให้ทงหน้า ก่อน เดี๋ยวมันแดดจังหวะกันไหมกำลังไปนี่ หน้าหน้าดงทุกคน ถือว่าหน้าสุดแล้วไปนี่ก็ผู้ผาทั้งหมด ดง เฮากำลังไป ไปเบิ่งหมองก่อนใส่เบ็ดพร้อมขับเลย ไปไป ไปเซอร์บ่ได้สองมือเลยทุกคน เฮาเฮ็ดแหวมันเนี่ยเฮ็ดแหวไก่ อยู่ในเถียงนั่นแล้วก็เฮ็ดแหวเม่นได้ ก็เลยตอนแรกนี่ตอนค่ำๆนี่ไปใส่เบ็ดทุกคนนอนตะหน้าพี่ เอ๊บอ้อไม้ก็หักทับเลยเนาะ กะ มื้อแรกนี่ว่าสิการกบน้อยแล้วก็การเบ็ดได้ทุกคน เฮาไปใส่ก่อน ก็นอนหน้านี่มันฝนตกพายุเฮา ไป อย่ามองก่อนประกาศแรกเขาใส่ไว้แต่เช้านี่ ก็บ่ได้ให้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งซ้ำถ่ายตอนนั้นใส่ก็ เฮาไปใส่เบ็ดแล้วก็อย่ามองนี่อย่ามองแล้วไปใส่เบ็ดนะ แล้วมื้อแรกเขาเอามาการเบ็ดแล้วก็การกบน้อยเลย หึ เอ้า มีนกอีนี่นะ ไปแล้ว โอ้นกนอนแล้วครับนะ นกสไลด์ ขายแล้วบาทนี่ บ่ได้ไก่นะประมาณห้าร้อยเมตรนะแต่เหงมานี่ก็ บ่อนเลี้ยงงูเฮานี่ผายบ่อนปล่อยป่าคน เฮาใส่แถวผายแถวนี้แหละ คำละชอบใส่เบ็ดคำปรับเลยเลยใส่เบ็ดแล้วนี่นะ ตกมันมือเลยมันนี่มีเห็นแสงแดดเลยทุกคนปุ๊ ยูเฮาคาดไว้ที่เช้าเจ็ดจังได้หมดไปยุนะ หาใส่เบ็ดสกลางก่อน เบิ่งเบิ่งไปก่อนเด้อทุกคนเด้อฝากเป็นกำลังใจเด้อ ใส่คุณละใส่แต่เตอร์ผมก่อน มาหอดกับคำแล้วทุกคนนะเบ็ดเฮาป้าไว้ก่อน เดี๋ยวเฮาเบิ่งมองก่อน ใส่ไว้เสานี่ ถืออยู่บนนี้ โอ้ถือแล้วโอ้ โห โอ้โหตัวมันเริ่มแล้วทุกคน ตัวใหญ่เลย ถือตัวนี้มันก็ได้สองตัว ถือบอกพี่ ถือเลย สามตัว ปากกา ถือเลยปากกา น้ำลึกลิ เพ่งเหนียว ปากกา ได้กินแรงแล้ว พี่ ตัวนี้ก็ถือแล้ว ว่ายังนี่ ปากกาอีก โอ้สองพี่สอง สองสอง ถือดีอยู่ นี่ปากกาอีกนี่กะ อืม เอ้ามาถืออยู่พี่ทุกคน ถืออยู่ข้างแคมพี่โอ้ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ ทำบ่ได้ทุกคน เอามาปลดอยู่นี่หน่อยไม่ได้ นะขออนุญาตได้เสร็จกองก่อน เอามาปลดอยู่มาน้ำนี่หน่อยไม่ได้ทุกคน ยานปีง เดี๋ยวเอากู้ขึ้นไปปลดอยู่เทิงก่อนจะใช้เบ็ด ถือจะเจอใช้ไว้เช้านี่ เดี๋ยวเอากู้ก่อน น้ำหลายทุกคน เดี๋ยว เขาไปปลดเอาป่าก่อนทุกคนปลดป่าจำนวนทื่อนี่ กูแล้วก็ปลดถึงกู เพราะว่า เราจะใส่อีใส่ไว้อีบื้ออื่นนะ น้ำป่าดกนั่นนี่ โอ้ยขำนะอีคันใส่เบสผมปลดป่าอีก คลองก่อน เดี๋ยวปลดป่าก่อนก่อน โอ้ตัวใหญ่ใหญ่พวก ชะโตนี่นะสองสี่ หกแปดดิสิบโตทุกคน ดิสิบโต โอ้ดิสิบโตพอได้เดี๋ยวปลดก่อน ปลดแล้วแล้วทุกคน โอ้ เดี๋ยวเราใส่ใส่ ใส่หม้อแล้วไปใส่เบ็ดทุกคน หลายเติบแล้ว เดี๋ยวใส่ปลาไว้บื้ออื่นเสาเสียบเบ็ดก็ทุกคนครับละ เสียบเสียบแล้วประเดี๋ยวแล้วก็ก้อใส่ก้อใส่เลย การแล้วบัดนี้ เสียบเบ็ดก่อนเสียบเบ็ดก่อน ทำละ บัดคำมันก็มับเฮา เสียบมันโตแล้วได้ใส่เดิน มองเอาใส่มองเก้าทุกคน ขำแล้ว เดี๋ยวเฮาเสียบใส่เดินแล้วแหละ เบ็ดเกิดไม่หลายเลยทุกคนเลยโอ้ยมาหาขี้กระเดินนะมันไต่โอ้ยจะเหมือนเฮาขุดมาแต่เช้านี่นะ เฮาขุดมาน่ะเลยแต่กระป๋องเป้านะได้เบ็ดทุกสักหลังนะสอง สี่หกเจ็ดหลังนึงขี้กระเดินไปจนเหมือนเฮามาเทาะเบิ่งพัด ว้ายนี่ตามเยอะแล้วแหละเจ็ดหลังลองเบิ่งพอได้ยามกระตับกระมองนี่พื้นเสาทุกคน สิบ่ได้มาก้าและเบ็ดบื้อนี้นะมันเบ็ดน้อยมาใส่ปลาบัดนี้ ใส่ก่อน แล้วเลยทุกคนนี่ เอ้าถือละ ใส่บ่ถือละนะปะเข่ง <laughs> ใส่พยายามแล้วพยายามแล้วมาบ่ถือตัวนึงนะทุกคนปะเข่ง มันเยอะน้อยทุกคนลืมเยอะบ่แม่นลืม เฮาขุดจนจะเต็มกระป๋องเยอะนะ บัดเฮามาเสพเลยเลยเวทเจ็ดล่างไตเอาจะบ่ขี้เชิญทุกคน อย่ามันเฮาสิใส่ไว้นี่นี่ถือตัวนึงทุกคน เดี๋ยวกลับแล้วบัดนี้ป้าบัดนี้ ขำปรับทุกคนแล้วละ สิได้อ้อหน้าแล้วบัดนี้นอนอยู่หน้านี่ ก็ได้ปลามองสิบโต เบ็ดก็เฮาใส่เจ็ดหลางขี้กระเดินใต้เอาหมดอย่าหายดิขี้กระเดินขุดมาบ้างหลายๆนึง ไปจนหมดเฮาใส่เบ็ดเจ็ดหลางนึงก็ แต่ว่าบ่ได้มาก้านเบ็ดมื้อแรงนี่นะ มันน้อย <laughs> ก็เลยสิก้านกบน้อยแถวหน้านั้นทุกคนมื้อแรงนี่ อ้อหน้าก็เดี๋ยวมื้อเช้ามายามมองกับยามเบ็ดเจ็ดหลางนี่ มื้อแรงเฮาต่อใส่การกบ การกบน้อยเลยทุกคน มืดแล้วกลับก่อน ฮาโต ฮอดแล้วทุกคน ฮอดเทงแล้วเป๊ะ ยังตกเลยเลยฝนก็ เดี๋ยวเฮาไข่ด้วยซะไข่ไข่ปลาด้วยไข่แล้วก็ทอดด้วย ทอดมาทอดมาทอดมาสลักเออเออ
หมดเลย
อ๋อหลายตัวทุกคน นี่ปลามอง <laughs> สมตาเท่
อืม
ว่านี่ เห็นได้กินปิ้งว่ะปิ้งแล้วนี่
อืมนี่อะไร
กำลังนึ่งข้าว
มันมีไข่
ฮ่าต่อ เบ็ดใส่เจ็ดล่างขี้กระเดินคูดมาไต่อ้อจนมา <laughs> ได้ใส่เบ็ดเจ็ดล่างใครแม่นเบ็ดใส่ลายนี่ยังไม่เอามาแต่นี้ทุกคน
ไข่เอาที่เราที่ว่าเจอบอลรถ
ใส่บอลรถก็มันไต่อ้อได้จักมันจะไปอยู่เฉลยแล้ว นี่เราได้ปลามองทุกคนเดี๋ยวเราไปอยู่ให้กินปิ้ง
นี่ได้ถึงบอลรถนั่นแหละ
ฮ่าแต่ฝนกันยังตกอยู่ทุกคนเอ้ยลึกแล้วนี่เสียงฝนและจัดจ้าดนี่นะ เดี๋ยวไปเยี่ยมยามเบิ่งก่อนเฮ็ดกินพี่เหรอ แกง <laughs> บ่แม่นแกง
ปิ้งปลาจะเอามา
ปิ้งปลาซื้อหม้องทุกคน โต สามโตสามคนโตบักใหญ่ กะแบ่งให้พี่น้องเลย สี่โตเถียงเตอร์นี่ เถียงเตอร์นี่เขา เขาเจ้าหลานชายนะ กำลังปิ้งปลา อ๋อทุกคน ฝนตกจัดจ้าดอยู่เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวเฮาไปการกบก็ทุกคนมาจะกินข้าวพอดีปิ้งปลาสุก พอดีแม่เจ้าเฮิรนกับจุบตาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่านะ เฮาไปรอบ่กบน้อยก่อนมาจังบ้าตะการกบจัง กินข้าวแล้วก็ปิดคลิปทุกคน เดี๋ยวไปก็การกบก็ เชือกคลองเด้ โอ้ยแห้งแห้งฝนนี่ปุ๊ โอ้ยฝนตกแห้ง
แต่ละ
ไปก่อน ไปการกบมานี่ นี่คลองกับคัด <laughs> เดี๋ยวเอาดังคุบก่อนเชื่อ ดังคุบเฮา พอได้ป่นได้เจ้วบ่อื่นนี่นะเอ้าดังคุบก็หมุนเลยนะ ดังคุบ รอก่อน ไปจะได้กี่วะ รอก่อนทุกคน รอกบน้อยก่อน อืม เอาเลาะแถวคันหน้าทุกคนมีมี่กบนะสงสัยมันใหญ่แล้ว สงสัยใหญ่แล้วกบเนี่ย ของมันลาแล้วเด้มันยังหอเดินเดิน เดินซิปแล้ว มันบ่มีกบ เขาเนี่ยงามเลย เดี๋ยวเลาะขึ้นไปทางเดินบอกว่าบ่ได้เลย แถวข้างหน้านี่กบบ่มี มันง่ายแล้วตอนนั้นได้อยู่ ไปเลาะไปทางเดินทางผ่านก็ เรียบร้อยทุกคน นี่ เห็นไหม นี่เอาละ มันใหญ่แล้วนี่ ได้จากสามตัวนึงก็พอแล้วนี่ มันก็ได้ตัวเดียวนะ มันใหญ่แล้วมันเฮาดงเฮาป่าอะไรทุกคนเลยครบนะ เห็นไหมบักใหญ่เลยนะ ได้สามตัวก็พอกินแล้วนี่ อ่ะเลาะไป เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อย ตัวบักใหญ่ละซ้ำตัวกินนี่ทุกคน บักใหญ่ อืม สามนิ้วแล้วทุกคนเฮ้ยหมดได้น้อยเลยพวก โอ้ โอ้ เขาก็ได้ สองสามโตทุกคน โอ้ตัวนั้นเห็นแล้วตัวนั้น ตัวนั้น เอาก่อน เอาก่อน เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย เรียบร้อย ตัวใหญ่ได้สี่ตัวแล้วทุกคน โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่ความความมุ่งมัดตัวนี้ ใหญ่ก็มุ่งมัดตัวนี้ทุกคน โอ้ หมกใหญ่เลยตัวนี้ทุกคน โอ้ บริน้อยนะตัวนี้ ได้สี่ห้าตัวแล้ว ถือว่าพ่อกินแล้วนะพ่อป่นแล้วทุกคน อ่า โอ้ยดองเขาป้าแล้วตัวนี้นะ โอ้ยอย่าเอามือคุบสิดอก อยู่นี่ ดองเขานี่ สุดลายมันออกมาแต่ป้าไปทุกคนมันมันยาอะไรอยู่เป็นนะมันใหญ่เลยเด้ เขาได้สี่ตัวเอ้า กระปูก็ขึ้นมาเทิงบกอันนี้ กระปูคำโค้ย ปูคำโค้ง นะบอกเอาปูนี่ป้อย ดองครับพี่ตัวนี้พวกใหญ่นะ ถือว่าซ้ำนี้พอกินแล้วทุกคน เดี๋ยวเลาะมือทางเถียงเลย เขานึกว่ากบ เหมือนเขียดตะปาด เขียดตะปาด ตื้มกัน ปนจะกบนี่ ตะปาด นี่แหละทุกคนเลย สวรรค์บ้านหน้า พอได้อยู่ได้กิน พอกลับบาดนี่เฮาการเลาะไปเกี้ยวมานี่นะรอบเดินรอบผายนี่แต่ซื่อดอก วงเวียนหน้านี่ แต่เฮาบ่ได้ไปหน้าผู้อื่นดอก เฮาสิได้กลับไปหากินข้าวแลงแล้วกะ นอน ส่ำนี้แหละ หาการหาอยู่หากินเอาพอเพลงทุกคนได้สี่ห้าโตพอก็ได้กินข้ามนึง ถือว่ากบน้อยก็มันก็ใหญ่แล้วได้คนเลย มันเฮาดงเฮาป่าแล้วถือว่า ได้ก็ส่วนน้อยตอนเฮาไปการมื้อนั้นโอ้ยได้หลายสุดนั้นนะ ถือว่าเที่ยวสุดท้ายของการของการการกบน้อยนี่ มันลาแล้วทุกคนเลาะเบิ่งบันไดตื่ม นี่แถวนี้แหละ หอดเถียงแล้วไปกลับเมื่อเถียงหากินข้าวก่อน โอ้ มันเฮาดงเฮาป่าแล้วมันใหญ่นะ เอาพอดีพองามทุกคนเอาพอดีกินแบบยาก เดี๋ยว หาให้ เขาให้กินแล้วแล้วบ่นี่ แล้วแล้วบ่เฮ็ดกินนะสมตา แล้วแล้วอ่ะ ป่านนี้ ดังคุบ อ่า หมดเพลงแล้วสมตากินข้าวก่อนละ ไว้เนาะ
เยอะเยอะข้าวอะไร
เด้ ได้เด้อทุกคนนะ สองสี่ห้าตัวทุกคนตัวใหญ่ๆถือว่าถือว่า พอกินนะสำนี้นะ ต้มป่นกินกับมื้ออื่นสิแม่นมันได้ไหมมากินกับ
มันจะมันจะต้ม
มันโตซ้ำๆนิ้วมันโดนเฮาดงเฮาป้ามาแล้วกบนะ ถือว่า
มันลืมมันลืมลงโหยได้แล้วแหละ
มันเริ่มลงโห้ยแล้วเฮาดงเฮาป้าแล้ว
ใหญ่
มันจะหมดสมัยกบน้อยแล้ว ปะขังไว้คลองนี่แหละ
ลา
เดี๋ยวกินข้าวแรงก่อนมันปิ้งปลาจำนวนที่เฮาได้มาแต่ ใส่หม้องแล้วก็ต่อใส่กบน้อยเลยกินข้าวนี่ก็เฮาจะได้ปิดคลิปทุกคน กินข้าวแรงทุกคน ปิ้งปลาแกงลูกไม้ก็ย่างอยู่ลูกไม้ต้ม แล้วก็ผักอันกินกับแกงลูกไม้ก็ย่างอยู่เนาะเอ้
เอาคุกคือ
ปลาทุกคน ปลาถือหม้อง
ปากก็ยังอยู่
นี่แหละอาหารบ้านนอกเฮานี่ทุกคนพอได้อยู่ได้กินนะคันนอนหน้านะ หลังจากมาแต่ยามมองใส่เวทกับเฮาอื่นอย่างยามไปลอกการกบก็ได้ประมาณสี่ห้าโตถือว่าซ้ำนี้นะ มากินข้าวกินข้าวข้าวแรง กินข้าวแล้วก็ นอนหน้าฝนตกลิ้นใส่สังกะสีย่อยๆอยู่เดี๋ยวนี้นะ ข้าวแล้วกันทุกคนปิ้งปลาสักบาท อืม
มาพี่อาตาย
อืม
แม่จะใบ ก็ต้องคลาย
อืม แล้วก็บอก กี่ให้คะ
มาจากการกบพอดีเลย ก็ฮึกแล้ว อืม ไม่ต้มเนี่ย
ใช่
อืม
ไข่ก็เลยนี่ก็เลย ป่าก็เลย
อืม
พอมากินก่อนเด้อไปกินกับน้ำเด้อ ไปเลย
อืม อืม
ทำเยอะได้อิ่มได้
ป่าย่ามนี่ไข่ออกมาแล้วเนาะ โอ้ยังมีอยู่ไข่มันนะ
โอ้เยอะเลย
มีไข่ไหม
เยอะเลย
แต่มัน ไข่ยังอ่อน
ลายเยอะไข่ป่าปะ
ไข่ยังน้อย
อ้าว ตรงกลางนะ ถ้าเป็นเดือนหกนะโอ้ย
เราจะทำอ่ะ ก็ฟังฟังกับเสียงแบบ
อยากจะทาน โดดมองไง
มันต้ม
โอ้โห
นอกจากการกิน ซีนมากับก้าง
อ่าทุกคน เงี้ยในแกงรู้ไหมเงี้ยนะ ก็ยังเหลืออยู่แกงรู้ไหมนะนะพักก็ยัง ยังขึ้นฮอดมันอยู่แกงรู้ไหมนะ ลองมันจะสบาดเนี่ย แกงรู้ไหมห่อพักเลย อืม ข้าวอยู่ เดี๋ยวกบไว้ป่นกินก็ไม่ได้ไม้บ่อื่น ปาบดิ้ง พอได้กินนะนอนหน้านะ
นะ
หรือไม้ต้มจำแจ้วปิ้งป่าแกงหน่อไม้ตำแรง มาตกลงมา
ไม่จะ
ถ้าฝนตกแห้งมานี่ครับ
ไม่จะ
ถือว่า
แซ่บ
มันโกอันกลางป่าแล้วรู้ไหมนะ
ต้น อันโต้งเท่านะ ใช่แล้วนะ
เอาไม่อีกแล้วนี่มันกระโตก
ถ้าฝนตกแห้งเขาจะลงอย่างโต้งเขานอนอยู่หน้า
ไม่เป็นเรื่อง
เนี่ยไอ้แม่น่ะป่ากลางป่าใช่ไหมมันก็โกเด็กกับรู้ไหมนะ
โต้งก็คือซ้อนแล้ว เดี๋ยวเขายิบแยงเขียวใช่
ไม่ตากของกินแซ่บแซ่บ
อ่าทุกคน กินข้าวกับอิ่ม อาบน้ำอาบในเรียบร้อยทุกคน อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ มาพักผ่อน ถือว่ามื้อนี้นะ เฮ็ดแฮวไก่ป้าแล้วก็เฮ็ดแฮวเม่น กินแกงหน่อไม้ตอนกลางตอนกลางเว้นนะกลางสามแรงกับเฮาไปใส่เบ็ดแล้วก็ยามม่อง กินปิ้งปลากับแกงหน่อไม้ทุกคนหน่อไม้ต้ม จะได้ปิดคลิปวันนี้ทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าไปหายามม่องยามเบ็ดกลับไปให้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งทั้งเพราะว่าย่ามัน คนเปิด <laughs> จบคลิป สุขดีทุกคน สวัสดีและสบายดี